พร้อมเริ่มเลยนะ พร้อมเริ่มเลยจ้า ไปเนาะไปถามน้องเลยไบเบิ้ลครับสวัสดีครับผมอ่ะเป็นยังไงคะวันนี้มาร่วมงานกับ
สวัสดีครับ ก็จริงๆรู้สึก ค่อนข้างภูมิใจครับผมภูมิใจเพราะว่าเด็กสมบูรณ์น่ะเป็นแบรนด์ที่ เป็นส่วนหนึ่งของครัวเรือนไทยมาแบบว่าไม่รู้กี่สมัยแล้วผมแล้วเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ผมเห็นในครัวตั้งแต่ผมเด็กครับแล้วผมรู้สึกว่าการที่ได้มาร่วมในแคมเปญเนี้ยผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญแล้วที่ได้เจอแฟนๆทุกคนเนี้ยครับผมก็รู้สึกชื่นใจที่แฟนๆทุกคนเขามาร่วมกิจกรรมแล้วแบบมาสนุกด้วยกันวันนี้ครับผม
วันนี้มีกิจกรรมทำกับแฟนๆด้วยเนาะ
ครับผม
ทำโชว์ฝีมืออะไรคะเมื่อกี้นี้
ก็ทำซอสสูตรพิเศษครับผมก็จะเป็นซอสที่ ใช้ซอส3ใน6ครับผมสูตรของเด็กสมบูรณ์แล้วก็เอามารวมกันเป็นซอสสูตรพิเศษครับผมแล้วก็สูตรก็บอกไปแล้ววันนี้ครับผมก็ถ้าใครอยากลองก็สามารถเข้าไป ทำเองได้ที่บ้านครับผม
เป็นสูตรพิเศษของพี่ไบเบิ้ล
ใช่ครับผมสูตรผมเลยครับ
โดยปกติแล้วทาน เด็กสมบูรณ์กับเมนูอะไรคะ
จะบ่อยที่สุดน่าจะเป็นสุกี้ครับผมจะเป็นคนชอบกินสุกี้แห้งหรือไม่ก็เป็นสุกี้โรลอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสั่งเวลาแบบนึกอะไรไม่ออกก็อยากกินอะไรง่ายๆก็จะสั่งมาแล้วก็จะกินร่วมกับน้ำจิ้มสุกี้ของเด็กสมบูรณ์นะครับผม
อ่ะพี่ฝากสำหรับเด็กสมบูรณ์กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ฝากอะไร
ฝากเด็กสมบูรณ์
อ๋อครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองน้ำจิ้มสูตรพิเศษของผมนะครับหรือว่าถ้าใครนึกไม่ออกว่าอยากกินอะไรก็กินสุกี้กับ <chuckles> น้ำจิ้มสุกี้เด็กสมบูรณ์ได้ครับผมก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม
โอเคเนาะถามเกี่ยวกับของไบเบิ้ลเนาะ
ครับผม
ที่ฮือฮาออกมาพินโพสต์ชม
ใช่ครับผม
เป็นไงคะปล่อยพินโพสต์ออกมาแล้ว
เห็น
ถึงไหนแล้วคะถึงไหนแล้วคะขั้นตอน
<chuckles> ก็ อย่างที่บางคนได้บอกมาเมื่อวานนี้ครับเรากำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็จริงๆดีใจที่แฟนๆทุกคนตอบรับอย่างดีครับผม มันเป็นแค่ hint แล้วผมเห็นว่าแบบมีหลายคนเขาพยายามแบบตีความไปเยอะไปไกลมากเลยครับผมก็อยากบอกว่ามันอาจจะเป็นการสับขาหลอกก็ได้มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าที่เราปล่อยออกไปก็อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะผม
หลอกกี่ชั้นคะ
อะไรนะครับ
หลอกกี่ชั้นเนี่ย
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นแบบที่ทุกคนคิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับตัวซีรีส์คือถ่ายทำไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ถ่ายทำตอนนี้เกือบครึ่งแล้วครับผมเกือบครึ่งแล้วครับ
เป็นไงคะกับการร่วมงานกับพี่เจ
สนุกครับผมผมรู้สึกว่าการที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงอย่างพี่เจตอะเขามีประสบการณ์เยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าว้าวอันนี้ มันมีหลายอย่างที่ผมแบบยังต้องเรียนรู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าการที่ได้ออกงาน กับ ใครที่บอกว่าเขาเคยออกกองแบบเกือบแบบเป็นสิบๆกองแล้ว การแค่มองเขา observe เขาอะเขามีอะไรที่สามารถสอนเราได้เยอะเลยครับการแบบว่าเขาไม่ต้องแบบมานั่งสอนแค่เรามองเขาเราก็เรียนรู้ได้แล้วครับ
อืมพี่ไบเบิ้ลไปรับอีวงอีเวนต์เยอะเลยแล้วก็แบบพอกลับมาถ่ายทำอะไรเงี้ยมันแบบปรับจูน character กันแบบนานขนาดไหน
จริงๆผมมองว่า มันเป็น ไม่ได้ปรับจูน เยอะขนาดนั้นนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้วครับผมใช่
ต้องเคาะสนิม การแสดงของเรา
อ๋ออยู่แล้วครับผมอยู่แล้วก็คือเราก็เวิร์กช็อปกันแล้วก็มีการประชุมกันก่อนที่จะถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เตรียมตัวกันมาค่อนข้างนานครับผม
นอกจากภาพ Pink Pose ที่ออกมาแล้วเดี๋ยวมีอะไรต่อย spoil เรา
มีทุกอย่างที่ต้องการแน่นอนครับผมก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมเราจะทำทุกอย่าง เราเลือกช่วงเวลาทำทุกอย่างครับผมก็ ถ้าใครแบบว่ารอไม่ไหวก็รออีกนิดหนึ่งครับผมเดี๋ยวมันกำลังจะมา
4 นาทีไหม
แล้วอาจจะนานกว่านั้นครับผม
เออเนาะ เนาะถ้าอย่างนั้นเนาะฝากแฟนๆติดตาม
ได้ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆเราจะมีทุกอย่างที่ต้องการแล้วผมไม่ว่าจะเป็นการแถลงข่าวหรือว่าการแบบว่าบอกประกาศ มากกว่านี้ครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นมันเป็นแค่ hint ๆนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าสนุกไปด้วยกันแล้วที่แบบผมอ่านในออนไลน์เนี่ยที่คนเขาวิเคราะห์กันอะไรเงี้ยก็อยากให้ทำไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าผมอ่านผมก็สนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ บางคนอาจจะถูกก็ได้นะแค่ผมบอกแค่นี้ครับผมก็ รอติดตามครับผมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
โอเคครับผมขอบคุณค่ะ